คนนี้ใครอ่ะ
นี่ไงเจ๊ เจ๊บ๊วยช่วยได้
โอ้พ่อคุณเอ้ย กินก็กินให้มันดีๆหน่อย แม่ กินไปพ่นไป เอานี่พ่อคุณเอ้ยพ่อเจ้าพ่อคุณ อิ่มหรือยังเนี่ย ฮะ อิ่มแล้วก็ไปได้แล้ว เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขาจะได้เข้ามา นะ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหม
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 มานั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
เธอนั่งลง
เธอนั่งลง
เธอ เฮ้ย อิ่มแล้วก็ออกไปได้แล้วนะ
อิ่มแล้วก็ออกไปได้แล้ว
มาออกมาออกมา
ออกมาออกมา
ออกมาออกไปได้ละออกไปได้ละออกไปเลยออกมาเลยออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปนะออกไปเลยออกไปเลยเนี่ยออกไปเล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 ยเธอออกไปเลยนั่นแหละ
ออกไปเลยนะ ออกไปเลย ออกไปเลยนะ
ไม่ไหวเลย ก็อยากจะใจดีนะให้กินแล้วแต่ก็ควรจะต้องรีบออกไป เฮ้ย ยังไม่ออกไปอีกอ่ะเนี่ย โอ้โห ทำไงดีเนี่ยลูกค้าไม่เข้าร้านเลย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าร้านเนี่ย
เจ๊
โอ้จ๋า
ใครอ่ะ
ดูเหมือนจะเป็นคนบ้านะ
ดูเหมือนจะเป็นคนบ้านะ
เนี่ยจ๋าดูสิดูสิเนี่ย คือเขาอะมากินของเหลือลูกค้าเจ๊ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าน่าดูน่าสงสารแต่ไม่ไปสักทีเนี่ยสิจ๋าเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นไม่ยอมเข้าร้านอะทำไงดีเนี่ยแล้วมันเลียนแบบท่าเจ๊ด้วยเนี่ย
มันเลียนแบบท่าเจ๊อะ
ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ยดูสิดูสิดูสิ
เจ๊ครับเอาบะหมี่เหลืองบะหมี่เหลืองบะหมี่เหลืองหมูล้วนที่นึงครับ
โอ้รอแป๊บรอแป๊บนะจ๋าจ๋าจ๋าดูไว้ก่อนนะไปทำบะหมี่เหลืองให้ลูกค้าก่อนนะ
ค่ะ นั่งไหม นั่งนั่ง นั่ง นั่งสิ นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่งนี้
ลูกค้านั่งเลยค่ะบะหมี่ได้แล้วค่ะบะหมี่ได้แล้วค่ะ จ๋าจ๋าจ๋า เนี่ยเห็นยังเจ๊เอาบะหมี่ให้ลูกค้าแล้วลูกค้ามองแบบงงๆอะทำไงดีอะเดี๋ยวกลัวลูกค้าคนอื่นไม่เข้ามา
เจ๊หนูรู้ละว่าใครช่วยได้ เจ๊บวยช่วยได้
เจ๊บวย
ใช่เจ๊
คนนี้ใครอะ
นี่ไงเจ๊เจ๊บวยช่วยได้
คนนี้เหรอเจ๊บวยในตำนาน
ใช่เจ๊
ช่วยได้จริงเหรอ
ช่วยได้จริงๆ
มีอะไรให้พี่ช่วย
จะช่วยได้จริงเหรออย่างเงี้ย
ช่วยได้สิเจ๊
ดูถูกเหรอ เดี๋ยวไม่ช่วยอะไร
อะถ้าช่วยได้เจ๊ก็ลองแล้วกันนั่นน่ะ ช่วยเอาไอ้หนุ่มน้อยคนนั้น ออกจากร้านให้ฉันที ลูกค้าไม่เข้าร้านละ
ธรรมดา
อะลองดู
จัดไป ถอย เดี๋ยวเจอกัน มันเป็นมง เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเห็นดีกันเดี๋ยวเห็นดีกันเดี๋ยวเจ๊จัดให้
เจ๊จัดให้
เฮ้ยมันควร ไอ้อย่างนี้มันต้องหนามยอกเอาหนามบ่ง เห็นดีกัน
จ๋าเห็นไหมเนี่ยลูกค้าไม่เข้าร้านเลยเนี่ย แล้วดูดิ
เดี๋ยว
นั่งหลับในร้านด้วยใครจะเข้าร้าน เจ๊บ๊วยได้เรื่องไหมเนี่ย
ในเรื่องคือเจ๊
ต้องชิง ลูกเราไงเนี่ยไม่คิดถึงลูกหรอ ตัวเอง กลับบ้านเรากันเถอะ ลูกไงแอะไงแอะ แอะ แอะ อะ อะ ปงชึงปงชึงปงชึงเอ๊ะ
โห เจ๊บวย สุดยอดอะ
สุดยอด
คิดได้ไงเนี่ยทำอย่างเงี้ย เห็นไหมเจ๊บวยลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแข้งขาหักจะทำยังไงเนี่ย เฮ้ยยอม
นักสืบเก่า
เก่งจริงๆเลยเจ๊
เจ๊บวยสุดยอดมาก
เห็นไหมเนี่ยออกไปจริงๆลูกค้าที่เข้าร้านเนี่ยคิดได้ไงเนี่ยเป็นคนบ้าเนี่ย
หนามยอกเอาหนามบ่งไง
โอ้ยเก่งเก่งเก่งว่าแต่เจ๊เหมือนมากเลยเนี่ยโอ้
ใช่
ย
เอาป้องสิงมาเลี้ยงไป
ไว้ ดูสิแน่วิ่งออกไปหา
เจ๊สุดยอดมาก
บอกแล้วเจ๊บวยสักอย่าง อะไร
ผมจำคุณได้แล้ว ติ๊งหน่องของโป้งเหน่งและแอแอของเรา
เรื่องที่คิดอาจพลิกเป็นอีกอย่าง อาจหักมุมหักทางไม่ตามแผน หนามยอกเอาหนามบ่งอาจโดนแทง เล่นกับแขนระวังขาจะบ้าตาม
โอเค โอเค
คัด ถ่ายด้านข้างตอนมันซดน้ำ